หวัดดีค่ะ เขากำลังสิไปดู สวนมะเขือเทศอีกรอบค่ะ เห็นแทรกเตอร์บ่ค่ะนะจอดอยู่นะ เขาเจ้ามาทำ เอ่อ คอกให้แกะตรงเนี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้แกะมันไป หากินหญ้าอยู่ สวนฟักทองที่เดิมนะคะ สวนบักอึเห็นม้าบ่คะนั่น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  สองตัวอยู่นะสามตัว เดี๋ยวเขาซูมให้เบิ่งโอ้มันเต็มแล้ว เบิ่งสันเขาค่ะ เห็นหลังคาโบสถ์บ่คะแหลมๆนั่น เขาอ้อมเมืองเลยค่ะ เมืองเป็นที่รุ่มนะคะ จับโฟกัสบักอึค่ะ ว่าสิมาเก็บ ว่าสิมาเก็บรอบสุดท้ายแล้วค่ะ ฝนตกค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้แบบ ดินมันซุ่มอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ มาถึงแล้วค่ะ อุ้ยลมดีมากเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะเขาจะเก็บ เขาว่าสิเก็บ ให้มันบดแล้วค่ะ นี่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นสุดท้าย ว่าสิเก็บล็อตนี้ เขาเลยเก็บฮะ เก็บบ่ฮึก็เลยถามเพิ่น Only yellow ฮะ
Mm. Yellow and red.
เอาแต่สีเหลืองบ่เพิ่นว่าสีแดงก็เอา อืมหักเอาเลยนะคะ Yellow this one
Mm.
ต้องคอยมาลดน้ำมันแม่ค่ะก็เลยแบบว่าสิเก็บ ไปเลย ว่าสิพอแล้วว่าซะแต่ว่า ก็สิมาเก็บมันอยู่ดอกว่าถ้าหน่วยใดมันยังแบบ อันนั้นอยู่เหมือนลูกเนี่ยค่ะยังงามอยู่ บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อเลยค่ะปีเนี่ย ช่วงแรกๆได้ซื้ออยู่ตั้งแต่มันเริ่มเหลืองมาบ่ได้ซื้อเลยกินแทบสิบ่ทันน่ะ เวลาเราปลูกเองนะคะผลผลิต
Too much well done.
อืมสุกคักโพดเพิ่นว่าจนมัน หลุดออกจากขวนแล้ว เมื่อฝนตกใส่มันนะคะยังเขียวๆอยู่กลับมาเขียวอีกแล้วเมื่อกี้นี่เหลืองเหลือง ต้นที่ว่าอันให้งัวกินนะคะที่ว่าเอาหัวมันให้งัวกิน เห็นบ่คะอันดำๆนะเขาเจ้าไถ ไถให้ล่ะ ไถกลบแล้ว
These have two, three more.
อือฮึ
This is empty. That is empty. I can take out the stick.
อือฮึ
This we have some more.
อืม yeah
That too empty.
อืม มันมีฝนช่วงปลายเนี่ยค่ะแทนที่ช่วงนี้แบบ อาจสิบ่ค่อยมีฝนหรอกกลายมีฝนบ่อย พวกพืชผักคืนชีวิตเลยค่ะ เห็นต้นอันนะบ่ค่ะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งใกล้ๆหัวมันสิเป็นเพชรๆคล้ายๆวาซาบิแหมค่ะ เดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ มันรสชาติเดียวกันกับไอ้วาซาบิเลยแหมค่ะแต่ว่าเวลาเรา มันสิเผ็ดๆคล้ายๆกันเลยค่ะ เนี่ย เวลากินนี่ขึ้นจมูกเลยเราบ่รู้ว่า มันเป็นต้นวาซาบิอันเดียวกันบ่ที่ หัวมันสิเป็นยาวๆแบบ ยาวขนาด ข้อศอกเราเนี่ยค่ะแล้วก็แบบ เวลาเราเอาไปเขาจะเอาไป ขูดให้มันเป็นฝอยๆอะค่ะแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู ผสมต้มน้ำส้มสายชูผสมน้ำตาล แล้วก็เอานั่นเอาฝอยๆเนี่ยแช่ลงใน ลงในโถอะค่ะแล้วก็กินตอนช่วงหน้าหนาวอย่างสิค่ะเพราะว่าอาหารฝรั่งมันจะเลี่ยนเนาะกินอันนี้เข้าไปมันก็ จะเผ็ดร้อนมากเลยอะเนี่ยค่ะ แม่นเบิดแต่ว่า มันต้องใส่ เป็นบ้านเขาก็จะเป็นเสียมเนาะใส่เสียมแบบขุดลงลึกๆลึกๆเลยค่ะมันถึงสิได้หัวมัน หัวมันสียาวๆลีๆค่ะ เบิ่งเห็นไฮไฮเข้าเจ้าหลัง อ่อนซ้อนนะคะ โรมาเนียนะคะประเทศเกษตรกรรมนะคะ
Come back for that one
อือฮึ
next weekend.
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจังมาเก็บใหม่ค่ะนะ ถ้ามันมีฝน ถ้ามันบ่ตายก่อนนะคะ เบิ่งบักอือเขาเจ้าหันนี่มาเก็บอยู่ค่ะถ้าย่อยเก็บมั้ง อยากให้มันแก่คักๆมั้งค่ะ พูนสุดลงไปพุ่นละค่ะที่เห็นขาวๆแวบๆพุ่นแหละ หลังคาเฮือนหน่อยเถียงนาหน่อยฮะ เห็นบ่ค่ะ แพปลาค่ะ ลูกแพปลา มันจะออกฝาดๆนะคะเขาเจ้าบอกว่า เอาไปเฮ็ดเหล้าค่ะเพราะว่าคนบ่กินกันไหมคะเห็นบ่ มันหล่นหน่วยเท่ากับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิ้วโป้งเฮาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะสุกแล้วล่ะค่ะเพราะว่าบางอันเริ่มแบบ ไอ้นั่นแล้วเริ่มร่วงแล้วเต็มต้นนึงค่ะ หลายอีหลี เต็มนึงค่ะ ลมก็พัดแท้เนาะมื้อนี้ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งอยู่พื้นเด้อค่ะ ทางงัวยางไงเนี่ยค่ะ ทางงัวยาง เต็มเลยอ่ะ ลองชิมบ้างล่ะค่ะมันจะเป็นฝาดๆหวานๆค่ะ แฟนบอกว่า เพิ่นบอกว่าเอาทำเหล้าได้ ถ้าเพิ่นสิเอาว่าสิมาเก็บอยู่ค่ะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ โอเคค่ะแค่นี้แหละไปละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ